อ่าเอาเข้ามานับเป็นหนึ่ง หนึ่งอ่ะนะโมนับต่อ
สาม
ปึ๊บเอาเข้ามานับเป็น
สาม
สองอ่ะยืดไปข้างหน้าปึ๊บเอาเข้ามานับเป็น
สาม
สาม ยืดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ะ
สี่
เอาเข้ามานับเป็น
สี่ สี
สี่่ หันหน้ามือออกหันมือออกหันมือออกยืด
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ทำได้สิอีกครั้งเดียวลูก
เอานิ้วเกี่ยวกันอย่างนี้ก่อนดิเอานิ้วเกี่ยวกันอย่างนี้อ่าถูกต้องอ่ะเอาเข้ามา
อีกครั้งเดียว
นับ
สี่
สิบ
สิบเก่งมากท่าต่อไป พร้อมกันหรือยังจ๊ะพร้อมกันหรือยัง
ไม่ได้ไม่
ออกแล้วออกกัน
อะไร
เลือกทีกันนะ
แม่ถ่ายนิดเดียวตั้งใจเรียนลูก
อ่ะ ทำมืออย่างนี้ทำมือเอามือชนกันอย่างนี้ได้ไหม
ตา
เอาเอาปะอ่า อย่างนี้นะแล้วก็เอามือออกจากกันอย่างนี้ตั้งขึ้นมา อ่านับเป็นหนึ่งเอามือชนกัน
หนึ่ง
ชนกันนะเอามือชนกันให้เท่ากันนี้อ่า
โอ้ ย
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ค่อยๆลูกค่อยๆ ไม่ต้องหมุนมือสิเอามือชนกัน
ค่อย ไม่ได้หมุนมือนะอยู่เฉยๆ แขนตรงๆ
อ๋อนะโมเขาจะประมาณว่าหมุนมือง่ายง่ายกว่าใช่ไหมลูกใช่ไหม
ได้
หมุนมือง่ายกว่าเพราะว่า
ทำได้ก็ไม่ใช่สำหรับพระเอกสิ
ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าอาการของหนูใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนูต้องทำได้ทั้งสองแบบสำหรับคนเก่งใช่ไหมครับ
ได้
ใช่
อาลุยต่อเล
ทำได้แต่นะโมทำได้เห็นไหมนะโมทำได้อ่ะเอามาเป็น
ย